ข้าวท้อง ข้าวเริ่มออกรวง ใส่ปุ๋ยได้ไหมนะครับท่านผู้ชม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร ทุกคนทุกท่านนะครับ อันนี้ ข้าวท้องแล้วเริ่มออกรวงแล้ว จะใส่ปุ๋ยได้ไหมนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร แล้วบางคนก็อาจจะคิดว่านะครับ ใส่ได้หรือไม่ได้นะครับท่านผู้ชม แล้วอันนี้เป็นการปฏิบัติของเกษตรตามใจนะครับท่านผู้ชมเป็นการปฏิบัติของเกษตรตามใจที่ได้ทำมานะครับคำว่าใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวอย่างเงี้ยนะครับ หรือข้าวเริ่มออกแล้วเราจะใส่ได้ไหมนะครับ ใส่ควรใส่สูตรไหนนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร ควรใส่สูตรไหน อันนี้ก่อนจะใส่นะครับ เกษตรตามใจก็เคยบอกอยู่เรื่อยนะครับ ก่อนจะใส่ต้องให้ดูต้นข้าวก่อนนะครับ แล้วหาสาเหตุนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรหาสาเหตุ เหตุผลที่เราจะใส่เพราะอะไรนะครับ เราต้องหาสาเหตุก่อน แล้วเราต้องถามตัวเองก่อนว่าที่เราจะใส่เนี่ยใส่เพราะสาเหตุอะไรนะครับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหนึ่งกรณีข้าวหมดธาตุอาหารนะครับ ข้าวหมดธาตุอาหารท่านผู้ชมธาตุอาหารสองนะครับ กรณีเรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยรับท้องหรือปุ๋ยรับรวงมานะครับ ใส่ปุ๋ยรับท้องหรือปุ๋ยรับรวงมา กรณีที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยรับท้องกับใส่ปุ๋ยรับรวงมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร ที่เราไม่ได้ใส่คือตัวโพแทสเซียมนะครับ ก็คือตัวหลังนะครับท่านผู้ชมก็คือตัวหลังนะครับ อันนี้กรณีข้าวงามอยู่แล้วที่เรายังไม่ได้ไปใส่ปุ๋ยรับรวงหรือรับท้องนะครับท่านผู้ชม ถ้าจะใส่เกษตรตามใจควรใส่นะครับ ควรให้ใส่นะครับเฉพาะตัวโพแทสเซียมตัวสูงนะครับ อันนี้ต้องดูที่ข้าวก่อนนะครับท่านผู้ชมดูที่ข้าวก่อน อย่าดูที่ปุ๋ยนะครับเกษตรตามใจเคยบอกอยู่เรื่อยอย่าไปเอาปุ๋ยเป็นตัวกำหนดก่อนที่จะใส่ข้าวต้องให้ดูต้นข้าวเป็นหลักนะครับท่านผู้ชมต้องดูเป็นข้าวที่เราเป็นหลัก ถ้าข้าวเรายังเขียวอยู่นะครับ ไม่ขาดธาตุอาหาร ก็ควรใส่แต่เฉพาะตัวโพแทสเซียมนะครับเฉพาะตัวโพแทสเซียมตัวเดียวก็พอนะครับ0060นะครับท่านผู้ชม0060พอตัวเดียวนะครับ ให้ใส่อัตรา ไร่หนึ่งนะครับไร่หนึ่ง ให้อยู่ประมาณนะครับประมาณ 5-7 กิโลกรัมแค่นั้นนะครับให้ใส่อยู่ประมาณนี้ต่อ1ไร่นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับ ผมต้องมาย้ำคำว่า กรณีที่ท่านผู้ชมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยรับท้อง หรือปุ๋ยรับรวงนะครับ ถ้าปุ๋ยที่ท่านผู้ชมควรใส่นะครับข้าวเขียวอยู่นะครับ ควรใส่แค่ตัวโฟเฟสเซียมนะครับคือ0060คือไปเพิ่มแป้งนะครับ เพิ่มแป้งเพิ่มน้ำนมนะครับทำให้เมล็ดข้าวเต่งนะครับ ให้ตัดตัวเฉพาะ ตัวไนโตรเจนนะครับ ตัวไนโตรเจนและตัวฟอสฟอรัสออกไปมันเป็นการลดต้นทุนของเรานะครับ แล้วปกติแล้วนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร ปกติแล้วที่เข้า เริ่มท้องและออกรวงมาเนี้ยนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร ข้าวเขาจะเขียวนะครับข้าวเขาจะเขียวนะครับ ข้าวเขาจะเขียว แต่เพราะฉะนั้นต้องดูที่ต้นข้าวนะครับถ้าข้าวขาดธาตุอาหาร ถ้าข้าวเหลืองนะครับเหลืองก็ต้องดูที่เหตุผลด้วยว่าข้าวเหลืองเนี่ยเหลืองเพราะอะไรนะครับ มันขาดธาตุอาหารหรือ มันเป็นโรคอย่างอื่นหรือแมลงรบกวนนะครับ ท่านผู้ชม ถ้ามันขาดธาตุอาหารนะครับขาดธาตุอาหาร ก็ควรใส่ไนโตรเจนน้อยๆนะครับน้อยๆท่านผู้ชม ให้ใส่น้อยๆนะครับ ในอัตราผสมกันมาแล้วนะครับอัตราผสมกันเนี้ยนะครับให้ใส่ปุ๋ยในไนโตรเจนเนี้ยนะครับที่จะไปผสมกับ0060ในกรณีนะครับในกรณี ที่เข้าหมดธาตุอาหาร นะครับ ให้ใช้ตัวยูเรียประมาณ3กิโลถึง5กิโล นะครับ แล้วไปผสมกับ0060นะครับท่านผู้ชมอันนี้ต้องเข้าใจต้องแยกแยะออกนะครับ ถ้าข้าวหมดธาตุอาหารข้าวต้นเหลืองนะครับ ข้าวใบเหลืองที่ข้าวไม่ออก รวงนะครับ ต้องแยกแยะก่อนนะครับต้องแยกแยะข้าวให้ออกก่อน ว่าที่ข้าวเรามันเหลืองมันเป็นอะไรกันแท้นะครับ ถ้าหมดธาตุอาหารเหมือนที่เกษตรตามใจได้พูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็ควรบวกยูเรียเข้าไป นะครับ ประมาณ3กิโลถึง5กิโลนะครับ แล้วเอาไปหว่านนะครับเอาไปหว่าน ก็ในอัตราที่เหมือนเกษตรตามใจบอกนะครับก็เอาแค่นี้พอนะครับท่านผู้ชมอย่ามากนะครับอย่ามาก ถ้ามากเนี่ย มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าไปใส่ไนโตรเจนเยอะ มันจะยิ่งทำให้ไม่ให้ข้าวออกรวงเลยเขามัวงามนะครับเขามัวงาม แล้วมันจะนำสู่โรคสู่แมลงมาให้เราอีกนะครับ แล้วมันจะไปเพิ่มความเขียวของเขาเนี่ย เขาจะไปงามที่ตรงใบมากกว่านะครับท่านผู้ชมใบเขาจะยาว ใบเขาจะเขียวนะครับ แล้วมันจะนำมาสู่ในการล้มนะครับท่านผู้ชม อันนี้ต้องเข้าใจนะครับ ต้องแยกแยะหากยังไม่เข้าใจต้องให้กลับไปทบทวนดูนะครับ ให้เข้าไปฟัง คลิปที่เกษตรตามใจพูดก่อนนะครับ พูดก่อนและ อธิบายก่อนนะครับ ให้เข้าใจก่อนก่อนที่เข้าใจก่อนที่จะลงมือใส่นะครับท่านผู้ชม ก่อนที่จะลงมือใส่ แต่ที่สำคัญเราต้องแยกแยะข้าวเราให้ออกก่อนว่าข้าวเราเป็นอะไรแท้นะครับ ในกรณีข้าวเหลืองนะครับ แล้วเราจะมาใส่ปุ๋ย ให้เขาตอนข้าวท้องหรือข้าวออกรวงนะครับ แต่ถ้าพูดกันจริงๆ แล้วใส่ปุ๋ยตอนนี้ ก็คือใส่ปุ๋ยรับรวงนะครับ รับรวง ก็ใส่ปุ๋ยรับรวงเนี้ยที่ถูกต้องก็ควรเป็นเส้นนี้นะครับ เราต้องแยกแยะนะครับ ปกติแล้วนะครับ ก็เหมือนที่เกษตรตามใจได้พูดไปต้องมาย้ำอีกคลิปอีกทีนึง ในเมื่อข้าวท้องส่วนมากแล้วเขาจะเขียวนะครับ แต่ตัวไนโตรเจนมันจะไม่สำคัญนะครับ มันจะไปสำคัญที่ตัวโพแทสเซียมนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ท่านผู้ชม พี่น้องเกษตรกรได้พอได้รู้นะครับ กรณีปัญหามาต่างๆเนี่ยนะครับ บางคนก็อาจจะ ยังไม่เห็นข้อมูลและอาจจะไปใช้ผิดๆนะครับ แล้วบางทีบางครั้งมันอาจจะสูญเสียกับเงินที่เราซื้อ และอาจจะทำให้เกิดปัญหามาสู่เราได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ